สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้หมอน้องจะมาทำคลิปในหัวข้อนะคะ อ่ะ เขาจะให้สถานะคุณไหมนะคะ เขาจะให้สถานะคุณไหม โอเค เป็นพลังงาน general reading นะคะ ก็คือไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครนะ อ่ะ ไพ่ใบแรกเก้าดาบ เอามาน้องเปิดให้หมดก่อนดีกว่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เปิดแปดใบนะคะ เขาจะให้สถานะคุณไหม เขาจะให้สถานะเราไหม ไพ่เก้าดาบ ไพ่ Strength อืม ไพ่สิบไม้เท้า เดี๋ยวนะ ไพ่พระ ไพ่ห้าเหรียญ โห มีเก้าถ้วยด้วยนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ไพ่คิงถ้วย ไพ่เจ็ดไม้เท้า จริงๆ คนคนนี้หมอน้องมองว่าเขาเองก็มีใจให้กับคุณนะคะ แต่เขาค่อนข้างคิดมากอะเนาะ อืม เขาค่อนข้างคิดมาก แล้วก็ออกจะเป็นคนที่ในบางท่านคุณเจอคนที่อาจจะยังไม่ได้คิดอยากจะหยุดอะ เขาเรียกว่าคนเจ้าชู้ไปเรื่อยอะนะคะ เจ้าชู้แล้วก็เหมือนกับ อืม ฉันยังเหมือนอยากจะทำตัวโสดอะไรแบบนี้ให้ให้สาวกรี๊ดให้ให้หนุ่มแบบเนื้อใจเต้นอะไรแบบเนี้ยนะอะ ประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้เขามีใจให้คุณแล้วก็รักคุณ แต่หมอน้องมองว่าคนคนนี้ไม่ได้อยากที่จะมีภาระนะ อ่า เขาไม่อยากที่จะมีภาระ อ่า แล้วก็ ภาระกายภาระใจอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาจะให้สถานะคุณไหม หมอน้องคิดว่าเขาน่าจะให้สถานะคุณนะคะ อืม เพราะว่า อ่า มันขึ้นไพ่พระขึ้นมา ที่เป็นไพ่ คอมมิตเมนต์ หรือเขาเรียกว่า อ่า ไพ่เนี้ยมันก็คือการที่ อ่า เป็น ทำอะไรที่ตามขนบธรรมเนียมประเพณีก็ได้ หรือมันเป็นไพ่แต่งงานด้วยนะคะ ให้สถานะ อ่า ให้สถานะนะคะ อืม แต่ว่าตัวของคุณเองอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค มากอยู่สักหน่อยนะ อ่า เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะยอมคุณไพ่ Strength นะคะ ก็คืออยู่ในอาวาสของคุณนั่นแหละ แต่อาจจะทำตัวเหมือนกับ อ่า เหมือนทำตัวเป็นว่าตัวเอง มันหน้ามันโหนกอะไรประมาณเนี้ย อ่า มีเสน่ห์คนเข้าหาเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่เขาเองก็มีใจให้กับคุณนะคะ หรือในบางคนไปเจอกับ แบบสถานะซ้อนอะไรแบบนี้ก็ได้ เออ ความรักซ้อนอะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะเห็นความดีความชอบอะไรของคุณเองอะนะคะ อืม ถึงแม้ว่าในตอนเนี้ยไพ่พลังงานมันเหมือนดูแบบ มันจะเป็นไปได้เหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาขึ้นห้าเหรียญมาด้วย อืม เขาค่อนข้างที่จะคิดมากอะมันขึ้นไพ่เก้าดาบแล้วก็ไพ่สิบไม้เท้าอาจจะดูเป็นคนที่ เอ่อชีวิตของตัวเองก็ดูเหนื่อยๆอะไรแบบนี้อยู่แล้วอาจจะงานงานหนักหรือไม่ก็ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างในครอบครัวของเขาเองนะคะเอ่อพ่อแม่อะไรแบบเนี้ยญาติพี่น้องอะไรประมาณเนี้ย อืม มันก็เลยทำให้ตัวเขาเองอยากที่จะเอ่อ ทุ่มเทให้กับ ตัวตนของตัวเองมากกว่านะคะหรือมันมีอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาที่มันยังไม่ไม่ถึงที่สุดอะเออเขาอยากที่ที่จะเอ่อ เติมเต็มความฝันอะไรแบบนี้ของตัวเองก่อนนะคะอ่ะประมาณนี้นะหมอน้องคิดว่าเขาจะให้ สถานะคุณนะคะพลังงานที่เห็นอยู่ก็คือมีนกรกฎพิจิกนะคะราศีสิงห์เด่นแล้วก็ราศี พฤษภเด่น นะคะอ่ะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเลื่อนขวาเลยด้านบนเป็นโปรไฟล์หมอน้องนะคะบ้านเขียวเลยนะอ่ะแล้วก็ฝากกดติดตามกด fav กดแชร์กด repost ให้กับหมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย